สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอวยพรวันปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมนะครับผมนะก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ประสบ ความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านการ เรียนหรือว่าด้านการงานนะครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมและผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่จะเดินทางกลับบ้านหรือกลับต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมป้องกันตัวเองจากโรคโควิดด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้โควิดมีสายพันธุ์ใหม่นะครับผม อะไรนะโอไมคอนโอมิคอนอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ดูแลตัวเองก็ด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็มาอวยพรปีใหม่นะครับผม อวยพรปีใหม่นะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็จะอัดก่อนวันปีใหม่นะครับผมเพราะว่ากลัววันปีใหม่ผมจะไม่มีเวลาอัดนะครับผมนะผมก็จะลงตอนเที่ยงคืนนะครับ นะ ก็เราก็ได้เล่น One Punch Man มา นานแล้วนะอืมตอนนี้ก็ปีใหม่อีกรอบแล้วนะ ก็ขอให้ปีหน้านะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเป็นปีที่ดีสำหรับผู้คนแล้วก็ปีที่ดีสำหรับผมด้วยนะครับผมนะ ขอให้ปีหน้านะครับผมความเกลือในเกม One Punch Man นะครับผมจงหายไปนะครับผม นะ ก็ ตอนนี้ตัวละครใหม่นะครับผมก็จะเป็นเกลวินนะครับผมที่จะเข้าวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับผมซึ่งผมก็จะไม่สุ่มเกลวินนะเพราะว่าผมต้องไปสุ่มปู่บอมตอนกลางเดือนนะครับผม ซึ่งเกลวินนี่เป็นตัวที่ดีนะครับผมผมมองว่ามันเป็นตัวที่แบบดีมากเลยนะคือมันใช้ได้ยัน meta ของเกลิคอนซุปเลยนะครับผมนะเพราะตัวมันมี stun นะครับผมนะและถ้ายิ่งใครมีอาวุธสามดาวของไอเกลวินเนี่ย แบบ ในโหมด พี วี พี นะใครที่เกลวินเปิดก่อนนะผมบอกเลยว่าแบบทีมนั้นแทบไม่ได้เล่นอ่ะทีมตรงข้ามแทบไม่ได้เล่นเลยครับผมบอกไว้เลย นะก็ใครที่ สุ่มเกลวินนะครับผมใครคิดที่คิดจะสุ่มเกลวินนะครับผมผมก็ขอให้ ทุกคนนะครับผมดวงดีออกก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบทุกคนเลยนะครับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้สุ่มนะครับผมก็เลยสามารถอวยพรให้ทุกคนได้นะครับผมนะ ก็ ใครที่จะสุ่มเกลวินนะครับผมขอให้ดวงดีออกก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับผมไม่เกลือนะต้อนรับปีใหม่นะครับผม นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็ ไว้เจอกันปีหน้านะครับผมนะ ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะลงคลิปวันวันไหนนะก็รอดูเอาเองแล้วกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าครับผม ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับผู้คนนะครับ